ต่ออีกครับโหดนะครับโหด เครื่องไม่ร้อนสุดยอด ต่อ Finish Bean นะครับ สร้างหน้าต่างเฉยๆมีใครจะเริ่มไหม ตอบกันหน่อยนะครับ จะได้ไม่เงียบเหงา คุยอยู่คนเดียว มันวังเวงนะครับ คุยอยู่คนเดียว โอเค ทีนี้นะครับ ทีนี้ เรา คลิกที่ label ครั้งหนึ่งนะครับ ทันนะครับ คลิกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลื่อนเมาส์ออกมา ก็จะมี label แปะอยู่บน cursor แปะลงไป ยืด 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 คลิกขวา edit text นะครับ แก้ Hello world นะครับลอง Hello world แล้วเราก็คลิกขวาที่ไฟล์แล้วก็ run ปึ๊บนะครับมาละ Hello world ช้าๆนะครับ ช้าๆชัวร์ๆ โอเคนะครับ เราก็ผ่านไปด้วยดี เย้ คอมเราไม่ไหวซื้อใหม่ <laughs> ใจเย็นๆ แต่ไม่ฮบ ทีนี้เดี๋ยวจะพาปรับขนาดนะครับ ปรับตัวอักษร มันจะมี property ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกัน property เห็นไหมครับ มี property นะครับ ตรงฟอนต์เนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรงฟอนต์ ปรับเลย เอาใหญ่ๆ หนา นะครับ อันนี้เป็นตระกูลฟอนต์ ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ว่าแล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะชอบ ไม่มี property เหรอครับ ไม่มีก็คลิกขวา property ข้างล่างนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่าง property ให้เลือก ก็เลือกฟอนต์นะครับ ปรับเอาเลยนะครับ นี่ ตัวใหญ่ๆก็ได้ ยืด เอาไว้ตรงนี้แหละครับ มันจะอยู่ที่ Windows ครับ Property ตรงนี้ครับ กดก็จะโผล่มา แล้วก็ลากมาลากไปได้นะครับ Property ลากไปลากมาได้ ไว้ข้างบนก็ได้ ลากเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่แล้วแต่ถนัดเอามาไว้ ตรงนี้แล้วกัน แบ่งครึ่งกันอยู่แล้วกัน กินพื้นที่ ชิบ ไหนล่ะชิบ นะครับ ได้แล้วก็ เปลี่ยนสีนะครับ ใช้โฟกัสตรงนี้ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี นี่ มาลั่น เป็นติ้งนะครับ Hello world ได้ไหมครับ เดี๋ยวไป stop วิดีโอก่อนนะครับ หลายนาทีแล้ว ไหนเราวะ